มีทางทางผู้ว่าราชการจังหวัดส่งข่าวมาถึงกำนันผู้ใหญ่บ้าน ให้ให้จะส่งครูมาสอนปั้นตุ๊กตาชาววังให้วันที่สิบหกเนี่ยนะให้เรียมรวมชาวบ้านมารวมที่ศาลาการประเรียนเนี่ย จะส่งครูมาสอนให้แล้วนะ โหดิฉันก็วิ่งกันตามหมู่บ้านโทรศัพท์ไม่มีสมัยนั้นไม่มีโทรศัพท์
แต่ท่านต้องเห็นว่าเนี่ยสิ่งต่างๆที่ ตุ๊กตาชาววังเนี่ยได้จำลองลงมาไว้เนี่ย มันเป็นภาพที่สวยงาม แล้วบอกถึงประวัติศาสตร์การเดินทัพ ของบรรดาสมเด็จพระนเรศวรว่า พระองค์เคยมาตั้งทัพอยู่ที่นี่ คุณผู้ชมที่เคารพครับ การฝีมือปั้นตุ๊กตาชาววังเนี่ยนะครับ ท่านเห็นมันสำเร็จรูปอย่างเมื่อกี้นี้ที่พาท่านไปดูเนี่ย มันเป็นของดูแล้วว่าง่าย
ค่ะ
เอาดินมาปั้นปั้นปั้นจิ้มไปจิ้มมาทาสีเนี่ยนะครับ มันเป็นของง่าย แต่ท่านหารู้ไหมว่า มันไม่ใช่เป็นอย่างนั้นครับ วิธีการที่จะทำให้มันสำเร็จรูปขึ้นมาได้เป็นสิ่งที่สวยงาม มีชีวิตชีวา มันต้องใช้ขั้นตอนถึงสี่ขั้นตอนด้วยกัน นะครับ นี่คือเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ที่เป็นมูลฐาน ก่อนที่จะสร้างเป็นตุ๊กตาชาววัง มันต้องมีถึงสี่ขั้นตอนครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนั้นคือการเตรียมดินใช่ไหมอาจารย์
ใช่ค่ะ
เตรียมดินเสร็จเรียบร้อยมาถึงการปั้น การปั้นแล้วไม่ใช่ว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วจะใช้ได้ มันต้องไปถึงการเผา เผาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องไปลงสี เห็นไหมครับ สิ่งเล็กๆนิดๆที่ท่านดูเมื่อกี้นี้แต่ละ รูปเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่ทำง่ายๆนะ มันต้องใช้ฝีมือครับ ทีนี้การใช้ฝีมือเนี่ยสี่ขั้นที่ผมเรียนให้ทราบเนี่ยนะครับ หนึ่ง สำคัญที่สุดนั่นคือต้องการเตรียมดิน
ค่ะ
ดินนี่มันต้องละเอียด ต้องมีการผ่านการ เขาเรียกอะไรล่อนกระชายใช่ไหมล่อน
การหมัก กรองเนี่ยค่ะ
นะ แล้วเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวไปถาม ผู้ที่ดำเนินการ ทีนี้เมื่อได้ดินมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันต้อง ฝีมือตรงนี้แหละครับ สัดส่วนต่างๆนิดๆเนี่ยนะอาจารย์นะ มันต้องได้สัดส่วนด้วย แล้วต้องได้รูปลักษณ์ว่า ดินก้อนแค่นี้ แล้วออกมาเป็นรูปอย่างนี้ มันไม่ใช่ของง่ายนะครับในการที่จะปั้น เมื่อปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องรักษาทนุถนอม
<laughs> ใช่
อย่างดีที่สุด ถ้าขืนไปไฟแรงเกินไปกระทบกระทั่งยังไงเข้ามันอาจจะแตกหักก็ได้
ก็แตกหักได้
ฉะนั้นวิธีการเผาขั้นตอนที่สามจึงเป็นเรื่องสำคัญที่สุด เสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อเผาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย วิธีการลงสี การลงสีนั้นก็ไม่ใช่ว่า สักขึ้นมาถึงก็เอาสีทาทามันไม่ได้ มันต้องให้ความรู้สึก
ค่ะ
ว่าภาพนี้มันเป็นอย่างไร นะครับภาพนี้มันเกี่ยวกับอะไร นะสีมันจึงจะชวนทำให้เกิดความสนใจเกิดขึ้น
ใช่
ฉะนั้นให้อาจารย์พาไป หาช่างหน่อยหาช่าง
ค่ะ มาดูจากการปั้นนะคะ
อาจารย์ปั้นหน่อย เชิญนะอาจารย์
ค่ะ อันนี้คือ จากที่เราทำดินเรียบร้อยแล้วอะค่ะเราก็จะมาลงมือปั้นกัน เนี่ยก่อนที่จะปั้นเนี่ยนะคะเราต้องทำส่วนหัวไว้ก่อนอย่างเมื่อกี้ที่เห็นพิมพ์หัวกดพิมพ์ไว้ก่อนเล็กๆนะคะ ทำส่วนหัวไว้ก่อนแล้วก็มาปั้นตัวเนี่ย ปั้นตัวก็จะปั้นกันไปวันหนึ่งเลย แล้วถึงจะปล่อยให้แห้งแล้วก็ไปเข้าเตาเผา
นี่วิธีการปั้นตัวนะครับที่กำลังตกแต่งอยู่เนี่ยท่านดูสิครับว่า
ค่ะเนี่ย
วิธีการปั้นตัวเนี่ยเขาปั้นยังไงกัน นะอ่าเห็นไหม อ่าอ่าอ่าแขนขาปั๊บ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 อ่า อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วได้หัวมา อ่า มันมันไม่ใช่ของ ดูแล้วนะครับว่าโอ้ อืม อ่า เออเอาเดี๋ยวเอาหัวมาเสร็จเรียบร้อยเสียบลงไป
จุ่มค่ะเสียบ
นะ อืม อืม อืมเสร็จ ท่านผู้ชมครับ ผมดูแล้วนะ ผมเวียนหัว ที่ว่าเวียนหัวเพราะอะไรครับวิธีการเนี่ยนะ ไม่ใช่ว่าถ้าไม่มีความชำนาญจริงๆเนี่ย สัดส่วน การดำเนินการที่จะให้เท่ากันหมดทุกตัวเนี่ย เป็นเรื่องยากครับ ฉะนั้นการที่จะทำเนี่ยต้องเป็นงานฝีมือ แล้วคนที่มีฝีมือเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ว่าฝึกกันง่ายๆนะ โทษเถอะครับพี่เนี่ยทำมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ประมาณยี่สิบปีค่ะ
<laughs> ทำมายี่สิบปี ปั้นอย่างนี้มายี่สิบปีไม่ได้ไปไหนเลย ปั้นกันอยู่เนี่ยนะ แล้วมีความรู้สึกเป็นไงมั่ง
มันก็เพลินดีอะค่ะทำงานไปเรื่อยๆไม่ได้อยู่ใต้บังคับใคร
อ๋อ
ค่ะ ก็มีความสุขดีทำไป <laughs> เป็นงานของเราอะค่ะ
อ๋อ เพลินดี
เพลินดี
ไม่ต้องอยู่ในความบังคับของใครเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
แบบนี้ปั้นออกมาสององค์แล้วเนี่ย เท่ากันเป๊ะครับ นี่มันต้องใช้ฝีมือนะครับ ไม่ใช่ว่าใครก็ปั้นได้ นี่ใช้ฝีมือปั้นมาในยี่สิบปี คลุกอยู่กับดินเนี่ยนะครับ ไม่มีอาชีพอื่นเลยไม่เอาเลย
ไม่เอา
เป็นที่อาชีพแม่บ้านอีกอาชีพหนึ่ง
ไม่เอาเลย นะ
ทำงานบ้านแล้วก็มาปั้นตุ๊กตา
อ๋อ เวลาว่างที่เหลือมาปั้นตุ๊กตา
ค่ะ
แล้วฝีมืออย่างนี้เนี่ยเคยถ่ายทอดให้กับใครบ้าง
ก็มีเด็กนักเรียนมีเขามาถามนะคะมาเรียนมาอะไรกันนะคะ
อ๋อ
เพราะว่าตอนนี้มันเข้าหลักสูตรน่ะก็มีเด็กมาถามมาเรียนมาหัดปั้นกัน
แล้วผมถามนิดเดียวว่าทำไม คุณกะได้พอดีพอดีเลย
มัน มันไม่เท่ากันเป๊ะหรอกค่ะแต่ว่ามันใกล้เคียงกัน
ก็นั่นน่ะสิ
ก็เราก็หยิบดิน
พอดี
<laughs> หยิบดินยังไงค่ะ
ความชำนาญ
ความชำนาญ
แต่ก็รู้สึกว่าสัดส่วนมันเท่ากัน
ค่ะมันใกล้เคียงกันนะคะ
ใกล้เคียงกัน
ค่ะ แต่ถ้าดูจริงๆเพ่งดูจริงๆอ่ะ ไม่เท่ากันหรอกค่ะ
แหมคนเราจะจับผิดกันถึงขนาดนั้นเชียวหรือ ใช่ไหมครับแค่นี้ก็ถือว่า เป็นงานวิจิตรพอสมควร แล้วนี่ปั้นเป็นรูปอะไรครับเนี่ย
เป็นผู้หญิงนั่งเป็นแม่ค้านะคะนั่งในเรือขายผลไม้
อ๋อ อ๋อ ก็สวยงามปั้นเอาไว้ แล้วไอ้วิธีการปั้นศีรษะเอาไว้เนี่ยนะครับ คุณปั้นเองหรือว่ามี
ก็ทำเองอะค่ะแต่มันมีพิมพ์เป็นบล็อกออกมา เราก็ปั๊มปั๊มมาแล้วก็มานั่งแต่ง
อันนี้ค่ะพิมพ์จากตรงนี้
อ่า เราจะทำอะไรก็
อ๋อ
ปะปั๊มไว้เลยประมาณ
นี่พวกหัวนี่เอาอย่างนี้
ค่ะ ค่ะอย่างนี้ค่ะ
หัวนี่มันต้องเท่ากันแน่นอน <laughs> อ๋อกดพิมพ์ลงไปนี่หัว
ค่ะ
อืม
เนี่ยนะกดลงไปอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็มาปั้นตัวเอา อ๋อ อ่า
แล้วก็ เข้าล็อก เนี่ยมันจะออกมาเป็นรูปหน้า เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ
แล้วทำไงครับ
แล้วก็มาแต่งค่ะแต่งขอบขอบเนี่ย
ก็แต่ง
โอ้เจ้าคุณเอ้ย
<laughs> อาจจะได้นะหลายขั้นตอน
จะได้ทีละหัวนะ
แต่คนทำด้วย
ตัดหัวคนง่ายกว่า
ฮะ
ด้วยใจรักอะก็ทำไปเรื่อยๆ
อ่า โอ้
มันจะมีรูปผมแบบผมเขามาหาแล้วเราก็มานั่งแต่ง เราก็ทำทีนึงแล้วก็เราจะปั้นเท่าไหร่เราก็ปั๊มไปเลยอะค่ะ
อ๋อ เออ นี่เป็นช่างปั้น ทีนี้จากปั้นนี่มันจะไปไหน
ป้าเดี๋ยวไปดูตรงที่ทาสีค่ะ
อ้าวทาสีเชิญนะ ขอบคุณมากนะครับ
นี้มาทำเพื่อผลไม้ที่เราเขาปั้นเมื่อกี้ก็จะมาทาสี แต่ตรงนี้เป็นทาสีผลไม้แล้วค่ะ จะไปทำพวงกุญแจหรือจะเอาคนนั่งอะไรเงี้ยก็จัดมา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงครับ ทาสีเมื่อยไหม
เมื่อยแล้วก็เหม็น
เหนื่อยด้วยเหนื่อยด้วยเหม็นด้วย
จ้ะ
แล้วนี่วิธีการลงสีใช่ไหมฮะ หรือว่านี่ลงสีเสร็จเรียบร้อยหรือที่การเคลือบ
อันนี้คือเคลือบเงา
เคลือบเงา
ถ้าไม่เคลือบแล้วมันก็จะเป็นสีดินที่เราเผามา
อ๋อไม่สวย
จ้ะ
นี่ก็เคลือบเงาเอา
จ้ะ
นะฮะ ทั้งหมดนี้ก็เรียกว่า ต้องมาเคลือบกันตรงนี้ล่ะ
ค่ะ
นะทางนู้นเขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเผาแล้วเสร็จเรียบร้อยก็ส่งมาที่นี่
ค่ะ
ลงสีเสร็จเรียบร้อยนี่เป็นช่วงสุดท้ายแล้วใช่ไหม
แล้วก็จะติด จากนั้นก็ติดตัวเนี่ยอยู่ในเนี้ย ที่ติดตัวอยู่ในเรือในกระก้าเนี่ย
อ๋อ นี่ขั้นนี้เป็นเรียกว่าขั้นสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
อ๋อนี่ละทาเคลือบสีก็เป็นอันว่า
สำเร็จ
โอ้จะบอกคุณเอ้ยมือไม้ แล้วแล้วนี่เวลาเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณไปล้างยังไง
ล้างไอ้น้ำมันสนแล้วก็ไปใช้ซันไลต์ล้างอีกที
เออ กว่าจะเสร็จมาทีละลำนะครับท่านผู้ชมครับมันจะผ่านมาตลอดนะ จากท่านเห็นเมื่อกี้นี้ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วมาลงสี พอมาลงสีเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปเข้าเตาเผา เข้าเตาเผาก่อนแล้วจะมาลงสี
ค่ะ
พอลงสีเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาถึงเรียกว่ามาชักเงา
จ้ะ
ทำให้สวยงามเกิดขึ้น ก็ความยากลำบากนะครับ ด้วยความมานะคุณพี่ ทาไอ้ชะแลกนี่มานานนะอย่างกี่ปีแล้ว
ก็หลายปีค่ะเพราะเราทำอยู่อย่างนี้เราก็ต้อง
เหรอ
ทา ไป
หลายปีแล้วนะ
ค่ะ
แล้วรู้สึกเป็นไงบ้างครับนิ้วเนวอะไรเนี่ย
<laughs> มันก็เลอะแล้วเดี๋ยวเราก็ล้าง
คือไม่ได้ทำอย่างนี้ทุกวันนะคะวันแรกเขาจะต้องจัดก่อนนะคะเขาจะไม่ได้ทาทุกวัน
เออ
เมื่อจัดพอแล้วถึงจะมาทา
อ่า
เขาจะจัดเรียงเรียงเรียงทีละลูกลูกใส่เนี่ย
อ่า
ไปวันหนึ่งแล้วถึงที่อีกวันหนึ่งจึงมาทาเขาจะไม่ได้ทาทุกวัน
นี่ก็แข็งแล้วนะเนี่ย
ค่ะอันนี้
แข็งแรง
ค่ะ
นอกจากจะหักหรือแตกเท่านั้นเองกระทบ
ค่ะ
ถ้าล่วง
กระแทกอะไร
จะมีคนนั่งอยู่ในกระจาดนะคนนั่งเรือ
นั้นเป็นพวงกุญแจ
วันนี้ทาได้เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
วันนี้ก็ได้สองร้อยลำไปตากแดดอยู่นู่น ร้อยหนึ่งในนี่ด้วย
โอ้ทางนู้นด้วยใช่ไหม
จ่ายนั้นพวงกุญแจ
สองร้อยลำ
จ้ะ
เคยทำสถิติวันหนึ่งลองนับดูซิว่าได้กี่ร้อยลำ
มันก็จะอยู่เท่านี้ทำมากไปมันปวดหลัง
ทำมากไปมันปวดหลัง
ปวดหลังนั่งนานแล้วบางทีปวดหลัง
แล้วคิดจะเบื่อมั้งไหม
โอ้ไม่เบื่อค่ะเบื่อก็ไม่รู้จะไปทำอะไรเพราะตะก่อนเราทำอิฐทำกันทูบมันไม่ไหว
อ่า
ก็เลยหันมาทำ
ไม่คิดจะเบื่อนะ
ค่ะ
ขอให้มีคนมาซื้อเยอะๆค่ะเขามีกำลังใจทำมากขึ้นอีก
อ่า ขอโทษนะ
ค่ะ
นี่อะไรครับเนี่ย
ผลไม้ค่ะ
ผลไม้
เพื่อจะเอา ค่ะเพื่อจะเอาไปจัดใส่เรือค่ะ
นี่อะไรครับเนี่ย
ค่ะมังคุดค่ะ
มังคุด
ค่ะ
แล้วเนี่ย
แตงโมผ่าซีกค่ะ
แตงโม
ค่ะเดี๋ยวเราต้องทาสีขาวสีแดงอีกค่ะ
แตงโมมันทำไมรูปขวานไปอย่างเงี้ย
ผ่าซีกไงคะ
อ๋อผ่าซีกแตงโมผ่าซีกแล้ว
แตงโมผ่าอย่างนี้
แล้วนี่ทำไมเสียบไม้ขึ้นมายาวเนี่ย
ค่ะก็เสียบไม้เพื่อให้เราถือไงคะถือเวลาทาสีมันจะง่ายขึ้น
โอ้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็
ค่ะเดี๋ยวเราจะลงสีขาวเคลือบอีกทีหนึ่ง
แล้วเวลาจะไปปัก
ค่ะก็ปักอย่างเงี้ยค่ะ
ตัดเอาเอาทั้งอันอย่างนี้เลยเหรอ
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะเวลาเราเสร็จแล้วเราก็ทาสีสีขาวทับอีกทีแล้วก็มาทาสีแดงอีกครั้งหนึ่งพอทาสีแดงแห้งเสร็จแล้วเราก็ตัด
อ๋อ
ตัดขั้วมันออก
อ๋อตัดนิดหนึ่งเพื่อไปเสียบปักได้
ค่ะ ค่ะเพื่อเอาไปจัดเรียงใส่เรือค่ะ
เนี่ยค่ะอันนี้ค่ะแตงโมที่มันเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะลูกหน้าเนี่ย
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อนี่แตงโมผ่าซีกสีแดง
ค่ะ
มังคุด อืม อืม
<laughs>
แล้วนี่ทำอย่างนี้มากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ค่ะ ปีกว่าๆค่ะเพิ่งจะเริ่มมาทำ
พอเพิ่งทำปีกว่าๆโอ้ยอย่างนั้นอยู่อีกนาน
ค่ะเพิ่งจะเริ่มมาทำค่ะ ค่ะ
นะยังไม่เบื่อยังไม่เบื่อเพราะว่า
ค่ะยังไม่เบื่อค่ะ
ยังไม่เบื่อ วันหนึ่งทำสักเท่าไหร่ครับเนี่ย
ค่ะ ก็ได้เป็นพันชิ้นนะคะเพราะมันมันง่ายค่ะมันไม่ยากอะไร
พันชิ้นเลยเลย ไม่ยาก
ค่ะ
นี่ตอนนี้เผาไฟแล้วเสร็จยังฮะ
อันนี้ไม่ต้องเผาค่ะค่ะผลไม้เราจะไม่เผา
ไม่ต้องเผาใช่ไหม
เราจะปั้นแล้วก็เรามาเคลือบสี
อืม
สีรองพื้นก่อน
แล้วแล้วแล้วนี่ทำอะไรเอาอะไรมาเคลือบ
ค่ะ พู่กันอันนี้น้ำมันไว้ล้างไว้ล้างสีพู่กันค่ะ
อ๋อ
ค่ะเวลาเราทำเสร็จแล้วเราก็ต้องล้าง เพื่อไม่ให้สีมันติดพู่กันนะคะ
อ๋อ อ๋อแล้วประสานกับฝ่ายไหนเขาเนี่ย
ค่ะนี่ไงค่ะ
ฝ่ายที่จัดเรือเมื่อกี้
ฝ่ายที่จัดเรือเมื่อกี้เนี่ยค่ะ
อ๋อประสานกับฝ่ายนี้เขาทำแล้วก็ส่งให้เขาละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเสร็จแล้วก็ส่งให้เขาจัดใส่เรือ
ทั้งหมดเนี่ยอาจารย์ครับ
ค่ะ
มันมีกี่กี่ชุดกันเนี่ยที่เขาจะส่งงานต่อต่อต่อกันเนี่ย
ก็ ถ้าอย่างเป็นเรื่องของตุ๊กตาชาววังจะเป็นตัวตุ๊กตาเนี่ยส่วนมากเขาจะทำคนเดียวเลย วันนี้เขาปั้น พรุ่งนี้เขาไปเผาอีกวันไปนั่งทาสีเขียนหน้าตาเสร็จคนหนึ่งก็เสร็จไปเลยค่ะ
อ๋อคนเดียวเลย คนเดียวเหมาหมด
ค่ะแต่ผลไม้เนี่ยต้องช่วยกันเพราะมันมีหลายอย่างจะต้องปั้นแล้วไปทาสีและอีกคนนึงก็จะไปจัด
อ๋อ อ๋อไอ้นี่มันงานละเอียดต้องหลายคนหน่อย
จาก็ต้องหลายคนช่วยกันค่ะ
แล้วทางนี้แหละครับขอโทษ
คน ทางนี้ก็ปั้นตุ๊กตาเหมือนเมื่อกี้แต่ตอนนี้คนนี้ก็ทำหัวอยู่ค่ะตอนนี้ก็กดหัวแบบเมื่อ้กี้ค่ะทำส่วนหัวไว้ค่ะ
โอ เป็นคนสร้างหัว สร้างหัวอย่างเดียว
ถ้างานเยอะๆเขาก็จะช่วยแบ่งงานกันถ้างาน
เยอะๆ ช่วยแบบ
น้อยๆก็จะทำให้เสร็จไปเลย
โอ้สร้างหัวอย่างเดียวเลย
<laughs> ค่ะ
แล้วใส่หัวเราลงไปในหัวเนี่ยป่ะ
ใส่หัวใจ
ใส่
ใส่หัวใจลงไป
ใส่หัวใจลงไปนะ อ่าก็ดี นะฮะ วันหนึ่งได้กี่หัวครับเนี่ย
เป็นร้อยอะค่ะ
ได้เป็นร้อยหัว
ค่ะทำไปเยอะแล้วใส่กล่องไว้
โมทนาสาธุ
เนี่ยทำได้ เป็นร้อยร้อยใส่ถุงมาแห้งแล้วมันก็ต้องเก็บไว้ใส่
โอ้ อ๋อนี่แห้งแล้วนี่ไม่ต้องเผา
จะ
ต้อง
ต้องปั้นปั้นตุ๊กตา
ต้องไปปั้นตัวก่อนแล้วถึงจะมาเผา ปั้นใส่ตัวเมื่อกี้เนี่ยค่ะ
อ๋อนี่เสียบหัวก่อนใส่หัวก่อนนะ
แล้วถึงจะมาเผา
ถ้าไม่ใส่หัวมันเกิดไม่ได้หรอก
<laughs>
โอ้คุณผู้ชมครับ ดูแล้วก็ พูดจริงๆนะผมละอานะ เห็นเขาทำงานอย่างละเอียดอ่อนแล้วเนี่ย เราไม่มีโอกาสหรอกครับ แล้วผมก็คิดว่าถ้าคนไม่มีใจรักเกี่ยวกับเรื่องศิลปะวัฒนธรรมของไทยเราเนี่ย ก็คงทำไม่ได้หรอกครับ วันหนึ่งเนี่ย จะเห็นแล้วว่าที่ผ่านมาสักครู่เนี่ย มือนี่เลอะไปด้วยไอ้กาวทั้งสิ้น แล้วก็ยังไม่เห็นว่า สิ่งที่จะได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนเราเนี่ย ได้มากน้อยแค่ไหน คุณผู้ชมครับ ตุ๊กตาชาววังเนี่ยนะครับ มันเป็นสมบัติตกทอด ของปู่ย่าตาทวดของเรามา ผมอยากจะขอร้องนะครับให้บรรดาลูกหลานคนไทยทั้งหลายหรือพ่อแม่เด็กทั้งหลายเนี่ยนะครับ หันมาสนใจเกี่ยวกับเรื่องตุ๊กตาชาววังของเรา